สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ตูเคนซูกูดนั่นเองนะครับ วันนี้ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า แนวทางสำหรับ คนที่ชอบเรื่องตัวเลขนะครับ ของงวดวันที่วันที่ สิบหก มีนาคม หกสิบห้า นะครับ ขึ้น สิบสี่ ค่ำนั่นเอง สิบสี่ ค่ำนะฮะวันพุธ มีนา นี่นะครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องบอกว่า เราคำนวณมานะฮะ บริวารอายุเดชศรีมูละอุสาหมนตรีกาลกินี นะครับงวดที่แล้วเราก็คำนวณ นะครับ เข้าน่าจะ ผมลืมเขียนไว้นะฮะต้องขอไปด้วย นะครับอันนี้ก็จะเป็นงวดที่ผ่านมานะครับ หนึ่งธันวา เข้าแปดสองนะครับ สองแปดห้าเต็มๆนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ไปดูคลิปหลังๆได้นะฮะเราไม่ได้เพิ่งเขียนนะครับ นี่นะฮะ ของสิบหกพฤศจิกนะครับ เข้าเต็มๆทั้งบนทั้งล่างเลย นี่นะคร่าวๆนะครับ แล้วก็เป็นแค่แนวทางนะครับ ก็มีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็ สมหวังกันไปผิดหวังกันไปก็มีถ้าให้แม่นขนาดนั้น นะครับรับรอง ประเทศไทยไม่มีคนจนแน่นอนนะครับ เอาเป็นแนวทางแล้วกันนะครับผม วันนี้ผมคำนวณได้ ขึ้นสิบสี่ค่ำใช่ไหมครับ อ่าเรามาเขียนกันเลยดีกว่านะ ซึ่ง ก็เป็น อันนี้คือชุดแรก นะครับสูตรแรกสูตรที่สอง นี่นะฮะหนึ่งสมมติผมคำนวณได้หนึ่งอ่า สมมติมันมันมีหนึ่งใช่ไหมครับ หนึ่งก็อาจจะเท่ากับศูนย์ แถมมานะฮะหกก็อาจจะเท่ากับเก้าเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าที่คำนวณ ผมไม่มีศูนย์กับเก้า นะครับก็เลยต้องใช้กับ หนึ่งกับหก เอามากลับกันนะฮะอันนี้เป็นสูตรที่ ผมได้ไปเรียนมานะครับ สูตรหนึ่งนี่ โอ้ เลขซ้ำเยอะนะฮะแต่ผม เอาเลขที่ชอบ ส่วนใหญ่ก็เลขที่ชอบอ่ามีหนึ่งด้วยนะครับ ผมเอาสองกับเจ็ดด้วย ผมเอาบริวาร มาใส่ด้วย สูตรสอง อาจจะคล้ายกันเลยนะฮะสูตรสองมันคล้ายกันมาก ตามในพีระมิดเลยนะฮะ คนบอกอะไรเยอะแยะอันนี้คือสูตรหนึ่งครับสูตรสอง ต่างกันนิดหน่อยนะครับต่างกันน่าจะเลขห้ากับเลขหนึ่ง วันนี้ชอบเลขอะไรครับ อันนี้ ชุดหนึ่ง ผมชอบ สองตัวก่อนเลยนะ หกสี่ นะครับ หกสองนะงวดนี้อาจจะมาหกนะครับ หรือสี่สอง นะมีหนึ่งสมมติมีหนึ่ง ผมอาจจะเป็น ศูนย์แปดก็ได้ นะครับ แปดเจ็ด เจ็ดสอง นี่นะฮะ นี่คือคร่าวๆนะครับสามตัวแล้วแต่จัดวางเลยนะฮะ ที่ที่ผมชอบนี่ หกสี่แปด เจ็ดแปดสี่ หกสี่ศูนย์ศูนย์แปด หก เนี่ย อันนี้คือสูตรหนึ่งลองจับดูนะฮะ เจ็ด เจ็ดสองแปดเจ็ดสอง อ่าเรามาดูสูตรสองเอ๊ะ จะมีอะไร มันคล้ายกันเลยนะ อ่า แปดสี่ แปดหก แปดห้าเรา มาเน้นสอง ห้าสองไม่มานานแล้วนะคะ เจ็ดหก แปดหกไปแล้วนะฮะ ห้าแปดไปแล้ว หกสองแล้วกัน แปดเจ็ดไหมยังฮะ อ่าระวังเลขซ้ำนะฮะ หกเจ็ดแปดสามตัว นะฮะหกเจ็ดห้า แปดสี่สอง แปดสี่เจ็ด หกเจ็ดสองนะฮะ แปดเจ็ดห้า หกสี่ห้า แปดสอง ห้าอ่านี่ที่ผมชอบนะ คร่าวๆเลยงวดนี้นะ หกต้องมา เอาชอบนะฮะ หก สอง นะฮะทั้งบนทั้งล่าง นะครับ แล้วก็ อีกตัว สี่หก นะครับที่ผมชอบนะ อ่า สามตัวผมชอบ ลองไปจับดูนะฮะ ที่ผมชอบนะงวดนี้ นะครับ แต่ชอบชอบเน้นๆเลยนะฮะ ขอพิจารณาแป๊บหนึ่ง ชอบเน้นๆผมว่า ศูนย์ สี่ หก หก เจ็ด ห้า หก หก สองนี่อาจจะเบิดนี่ฮะประมาณนี้นะครับ แล้วก็แถมแถมแถม แปด เจ็ด หก หกนี่อาจจะเป็นเก้าใช่ไหม เก้ามาซ้ำไหมอ่าพูดว่า สี่ เจ็ด เก้า อ่า เก้ามาซ้ำเก้าเก้าอ่าลองดู ระวังนะเก้าเก้า แปด สี่ หก เอ นะครับ ขออนุญาตถามไพ่นะฮะ เอฟ ซี ว่ากองไหน น่าจะมีเลข ที่ถูก นะครับ กองไหนมีเลขถูกรางวัลบ้างเอ่ย นะครับของงวดวันที่ วันพุธที่ สิบหก มีนาคม หกสิบห้า นะครับ กองไหนเล่นกองไหนดี หนึ่ง หรือ สอง นะครับ มูเตลูนะครับเรามาลุ้นกันนะกองหนึ่งและกองสอง อ่ามาลุ้นไปกับผมกันดีกว่า นะครับอ่ามาลุ้นกองหนึ่ง ว่าก็ต้องทำงานหนักนะฮะ ก็คิดคำนวณหน่อย อ๋อมีคนหยิบยื่นให้ ได้ถ้วย ได้เหรียญโอกาสมีนะครับ อันนี้โอกาสมีประสบความสำเร็จอันนี้ โดยส่วนตัวผมชอบ นี่ไพ่ตอบ สูตรสูตรสองนะครับสูตรสองสูตรสอง อ่าลองไปดูนะฮะ อันนี้ก็ไม่น้อยหน้านะครับ แล้วแต่คุณจับได้ ก็จะประสบความสำเร็จเหมือนกัน ก็มีโอกาสเป็นไปได้ อันนี้อะไรหกอืม ไพ่เบอร์หก กับเบอร์หนึ่ง นี่ไพ่เบอร์หกกับเบอร์หนึ่งนะฮะ ระวังหกหนึ่งหนึ่งหกนะฮะ สี่ห้าคาถาก็คือหก หกหนึ่ง ระวังอีกตัวนะฮะ ก็เป็นแนวทาง ไว้สำหรับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะฮะสำหรับงวดวันพุธที่ สิบหก มีนาคม หกสิบห้า นี้นะฮะ ขึ้น สิบสี่ ค่ำนั่นเอง นะครับวันพุธซึ่งเป็นหกกับห้า อ่าผมแถมหกกับห้าอีกอ่ะ หกห้าห้าหกอย่าลืมกลับล่ะ เซียนต้องกลับใช่ไหมฮะ ก็ฝากไว้ทุกท่านเลยนะฮะถ้าชอบกดไลค์ ไม่ชอบกดไลค์ได้เลยนะโอ้โทษโทษนะครับผิดนะครับอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องหรือกดแชร์กดเม้นต์มาคุยกันได้นะครับ หรือ จะดูดวงเรื่องความรักเรื่องการงานทักมาได้ฮะ ค่า ดูดวงถูกมากครับแค่เปิดดวงเงินที่ได้ทุกบาททุกสตางค์เราจะหักส่วนหนึ่ง ไปทำบุญนะฮะ ก็สามารถทักคุยทางไลน์ได้จะพิมพ์ตอบก็ได้ฮะถูกมากๆครับสิบเก้าบาทเอาง่ายๆตอนนี้เป็นสิบเก้าบาทนะเพื่อเราแบ่งปันส่วนหนึ่งไปทำบุญด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ร่ำรวยโชคดีทุกท่านโดยเฉพาะผมขอให้ถูกหวยงวดนี้รางวัลที่หนึ่งเลยนะฮะ และเดี๋ยวเรามาดูกันว่างวดนี้ เราจะออกอะไรกัน นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ